ราชาลูกหนังทั่วโลกร่วมมือกับเพจเลิฟหงแดงขอเสนอ ห้าเรื่องอบอุ่นหัวใจเด็กหงส์หลังไล่จี้แมนซิตี้ หก แต้ม แต่แข่งน้อยกว่า ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ คนมองโลกในแง่ดีเห็นทุกโอกาสในวิกฤต คนมองโลกในแง่ร้ายเห็นทุกวิกฤตในโอกาส วินสตันเชอร์ชิลรัฐบุรุษผู้นำอังกฤษผ่านพ้นสงครามโลกครั้งที่สองด้วยชัยชนะ ช่วงปลายธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ลิเวอร์พูลเผชิญวิกฤตที่ทำให้แฟนบอลทุกคนสิ้นหวัง พวกเขาโดนแมนซิตี้ทิ้งห่างกว่า สิบ คะแนน แต่นั่นยังไม่เลวร้ายเท่าการเสียสองขุมกำลังสำคัญของทีม อย่างมาเน่และซาลาห์ คนส่วนใหญ่หวังใจว่าพวกเขาจะจากไปไม่นาน โดยภาวนาทุกคืนให้ตกรอบแอฟคอนในเร็ววัน แต่สุดท้ายทั้งสองคนก็พาประเทศของตนเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ มกราคม สองพันยี่สิบสอง เจ็บปวดยิ่งกว่านั้นอีก เมื่อซาลาห์มาเน่ไม่อยู่กับทีม โอริกี้ที่ควรเป็นความหวังของสโมสรกลับเผชิญหน้ากับอาการบาดเจ็บ และตลอดเดือนมกราคมเรือใบสีฟ้าไม่แพ้กับใครเลยแม้แต่เกมเดียว นักเตะลิเวอร์พูลที่ไม่มีซาลาห์และมาเน่อยู่แล้ว ต้องถึงกับไปดึงมอร์ตันนักเตะจากอะคาเดมี่ขึ้นมาประจำกองกลางอยู่ครั้งสองครั้ง อาการป่วยเล่นงานสมาชิกในทีม แม้แต่เจอร์เก้น คล็อปป์ก็ต้องถูกกักตัว หายหน้าไปจากการแข่งขันหนึ่งเกม มกราคมของลิเวอร์พูลเหมือนมรสุมที่มองไม่เห็นทางข้างหน้า ทุกคนรู้ดีว่ามันคือวิกฤตที่จะฉุดรั้งลิเวอร์พูลเอาไว้ จากเส้นทางการลุ้นแชมป์ที่เลือนลางเต็มที แต่ตามที่เชอร์ชิลกล่าวเอาไว้ คนมองโลกในแง่ดีจะเห็นทุกโอกาสในยามวิกฤตเสมอ เจอร์เก้นเป็นคนประเภทนั้น เขาไม่ยอมรับกับนักข่าวตรงๆว่ายังมีความหวังกับแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้หรือไม่ เมื่อแมนซิตี้ทิ้งไปไกลกว่า สิบ คะแนน สิ่งที่ เจ เค ให้สัมภาษณ์มีเพียงประการเดียวนั่นก็คือ สิ่งเดียวที่ผมจะทำคือการเก็บชัยชนะนัดต่อไปเรื่อยๆนับจากนี้ ปลายเดือนกุมภาพันธ์มาถึงวิกฤตที่ลิเวอร์พูลเผชิญกับพลิกกลายเป็นโอกาส และนี่คือเรื่องอบอุ่นหัวใจที่เกิดขึ้นหลังจากลิเวอร์พูลผ่านพ้นเดือนมกราคมอันแสนเลวร้ายมาได้ หนึ่ง ลิเวอร์พูลพยายามชี้แจงผ่านช่องทางต่างๆมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นนักข่าวหรือบทสัมภาษณ์ของ เจ เค ว่า พวกเขาจะไม่ซื้อใครเข้าสู่ทีมในตลาดฤดูหนาวนี้อย่างแน่นอน แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เมื่อซาลาห์และมาเน่พาประเทศทะลุเข้ารอบชิง และคนที่ทำประตูให้ลิเวอร์พูลมากที่สุดในช่วงเดือนมกราคม กลายเป็นกองกลางอย่างฟาบินโญ สี่ประตูจากห้าเกม ทั้งหมดนี่มันหมายความว่าหากลิเวอร์พูลไม่มีซาลาห์และมาเน่อยู่กับทีม ซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้จากสัญญาที่ไม่คืบหน้า ลิเวอร์พูลคงต้องเปลี่ยนตำแหน่งของฟาบินโญจากกองกลางตัวรับขึ้นมาเป็นหน้าเป้าเสียแล้ว เมื่อฝ่ายบริหารพิจารณาได้ดังนั้น ทางออกเดียวของวิกฤตในครั้งนี้ก็คือ การซื้อหลุยส์ ดิอาซที่สเปอร์ไปขอลดราคาจากปอร์โต้มาให้เรียบร้อยเข้าสู่ทีม วิกฤตสัญญาซาลาห์มาเน่และการขาดพวกเขาไปในช่วงแอฟริกันเนชั่นครับทำให้ลิเวอร์พูลเปิดใจซื้อกองหน้าเข้ามาหลังจากปฏิเสธข่าวนั่นมาตลอดธันวาและเกือบทั้งเดือนมกราคม สอง ฝนตกอีกไม่นานฟ้าก็สว่างใครสักคนกล่าวประโยคนี้หลังจากลิเวอร์พูลได้หลุยส์ ดิอาซเข้ามาฟ้าที่เคยมืดมัวของลิเวอร์พูลก็สว่างขึ้นอีกครั้งเพราะคนที่ฟิตกลับมาจากอาการบาดเจ็บ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือฮาวิเอลเลียตทำให้เมื่อลิเวอร์พูลได้สองแนวรุกเข้าสู่ทีมรวดเดียวในตลาดเดือนมกราคมเอลเลียตลงเล่นเกมแรกหลังจากบาดเจ็บด้วยการทำประตูแรกในสีเสื้อหงส์แดงส่วนหลุยส์ ดิอาซทำแอสซิสต์และการแข่งขันครั้งนั้นคือเกมรอบรองชนะเลิศถ้วยคาราบาวครับขุมกำลังแนวรุกของลิเวอร์พูลทดแทนกันได้แทบจะไร้รอยต่อนี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของ เจ เค ที่เขามีทีมสภาพสมบูรณ์ที่สุดเช่นนี้ สาม หากลิเวอร์พูลต้องการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกพวกเขาต้องเก็บชัยชนะให้ได้อีก สิบสาม เกม หากลิเวอร์พูลต้องการคว้าแชมป์คาราบาวครับพวกเขาต้องเก็บชัยชนะให้ได้อีกหนึ่งเกม หากลิเวอร์พูลต้องการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเขาต้องเก็บชัยชนะอีกห้าเกมและอนุญาตให้เสมอหนึ่งครั้งได้ในเกมกับอินเตอร์มิลานนัดถัดไป หากลิเวอร์พูลต้องการคว้าแชมป์ เอฟ เอ ครับพวกเขาต้องเก็บชัยชนะอีกสี่เกมลองพิจารณาสถิติด้านบนดูแชมป์ที่ยากที่สุดคือพรีเมียร์ลีกเพราะจำนวนการแข่งขันมากที่สุดและความโหดหินอยู่ที่การรักษาสภาพจิตใจและร่างกายให้ได้นานที่สุดมีนักวิเคราะห์บอกว่าการกวาดสี่แชมป์ในฤดูกาลเดียวเป็นเรื่องยากมากแต่การไม่ได้เลยสักแชมป์เดียวสำหรับลิเวอร์พูลในวินาทีนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นกัน สี่ ในฐานะกองหน้าบราซิเลียนที่ลิเวอร์พูลมีอยู่ในเวลานี้อลีสซง เบ็คเกอร์เป็นคนที่สมควรขายทิ้งมากที่สุดซื้อมาตั้งหลายปีเพิ่งทำสองแอสซิสต์กับหนึ่งประตูแต่ในฐานะผู้รักษาประตูเบเกอร์คู่ควรกับรูปปั้นเอาไว้เชิดชูปัจจุบันอลิซอนลงเฝ้าประตูให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วทั้งสิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบสามเกมและเขาทำคลีนชีตไปทั้งหมดห้าสิบหกเกมหรือเฉลี่ยเก็บคลีนชีตทุกๆสองเกมที่เขาลงเล่น ห้า โมฮาเหม็ด ซาลาห์เผชิญวิกฤตของตัวเองเช่นกันเขาเป็นหนึ่งในสิบนักฟุตบอลที่ทำประตูได้มากที่สุดในฤดูกาลนี้แต่เขากลับไม่สามารถพาทีมคว้าแชมป์แอฟริกาคัพออฟเนชั่นได้แม้จะตัดสินกันที่จุดโทษแต่โมฮัมเหม็ดไม่แม้กระทั่งได้ซัดจุดโทษเลยด้วยซ้ำความเจ็บปวดสอนให้โมฮัมเหม็ดต้องจริงจังขึ้นและหลังจากเขากลับมาจากความพ่ายแพ้ความคมจังหวะจับบอลและการไปกับบอลก็แทบไม่มีใครหยุดเขาได้อีกเลยปัจจุบันซาลาห์ทำประตูให้ลิเวอร์พูลไปแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบลูกมีนักเตะเพียงสิบคนเท่านั้นที่ทำได้ในสโมสรแห่งนี้และเขาเป็นอันดับสองที่ทำหนึ่งร้อยห้าสิบประตูได้รวดเร็วที่สุดโจนาธาน วูดเกตอดีตกองหลังของสเปอร์มองว่าเจดอน ซานโชตัวรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงระเบิดฟอร์มเยี่ยมไปแล้วหากตอนนี้อยู่ค้าแข้งกับลิเวอร์พูลแข่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีย้ายมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ต้องดิ้นรนอย่างหนักในการโชว์ผลงานหลังไม่ได้โอกาสลงเล่นมากเท่าที่ควรภายใต้การคุมทีมของโอเลกุน่าโซชาก่อนได้ลงสนามต่อเนื่องในยุคของราฟ รังนิก แต่ช่วงหลังได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง โดยลงสนามในลีกมา สี่ เกมติดต่อกันแล้ว พร้อมทำหนึ่งประตูกับสองแอสซิสต์ รวมถึงฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจ ซึ่งทางวูดเกตกล่าวว่า เขายอดเยี่ยมมาก คุณต้องให้เวลาเขาในการปรับตัว และคุณต้องการผู้จัดการทีมที่ให้ความเชื่อมั่นในตัวคุณจริงๆ และสิ่งที่คุณสามารถทำได้ วูดเกตกล่าวผ่านรายการ Match of the Day เขาเริ่มลงสนามอย่างต่อเนื่องกับยูไนเต็ด และเขาแสดงให้เห็นว่าเขาเจ๋งแค่ไหน การกลับมาจากเยอรมัน คุณต้องการเวลานั้น และที่แมนยูไนเต็ดในช่วงเวลานี้ มันไม่ได้ยอดเยี่ยมอะไรนัก ผมบอกคุณได้เลยว่าเขาจะน่าเหลือเชื่ออย่างมากหากเล่นกับลิเวอร์พูล เขาคงจะโชว์ฟอร์มเยี่ยม เขาเข้ากับระบบได้อย่างไร้ปัญหา เห็นต่างกับโอเว่น ริโอชูซาลาห์เหนือกว่าซัวเรส ริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตยอดกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความเห็นว่าผลงานของโมฮาเหม็ด ซาลาห์ในฤดูกาลนี้ มันเหนือกว่าที่หลุยส์ ซัวเรสเคยทำได้ในซีซั่น สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ ด้วยซ้ำ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ซาลาห์กดไปแล้ว ยี่สิบห้า ประตูจากการลงเล่น สามสิบ นัดในทุกรายการ ซึ่งมันก็ทำให้เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดของโลกในตอนนี้เลย เฟอร์ดินานด์กล่าวระหว่างการจัดรายการทางอินเทอร์เน็ตร่วมกับคนรู้จักของเขาว่า ที่จริงฉันเคยเถียงกับไมเคิลโอเว่นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ เขาบอกว่าซัวเรสในตอนที่พีคที่สุดฤดูกาล สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ ถือว่ามีผลงานที่ดีกว่าที่โมซาลาห์ทำได้ในฤดูกาลนี้ ฉันคิดว่าซาลาห์เป็นนักเตะที่น่าเหลือเชื่อ ผมคิดว่าเขาจะเป็นคนที่เก่งจนน่าทึ่ง ยกตัวอย่างเช่นประตูที่เขาเคยทำได้ในเกมเจอกับเชลซี เขาโยกตัวนิดๆจนกองหลังเสียท่า แล้วจากนั้นก็บูมเป็นประตู คุณรู้ว่าเขาทำแบบนั้นได้กับคู่แข่งทั้งหลายคน ยกตัวอย่างเช่นคาลิดูคูลิบลีที่โดนอย่างนั้นในเกมที่แอนฟิลด์ ตอนนั้นคูลิบลีถูกยกให้มีค่าตัวระดับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านปอนด์เลย แต่สุดท้ายก็บูมเป็นประตูอยู่ดี ซาลาห์ทำอย่างนั้นได้อย่างต่อเนื่องมาหลายปีแล้ว โดยความเคารพต่อชื่อของโมซาลาห์ เขาควรจะต้องได้รับความเคารพมากกว่านี้สักนิด ช่างหัวเรื่องที่ฉันเคยเล่นให้แมนเต็ดหรืออะไรก็ตามไปก่อนเลย โมซาลาห์คือของจริง โลกจะสงบสุขไหม สถานการณ์ตอนนี้แมนซิตี้ปะทะลิเวอร์พูลทีมไหนจะเป็นแชมป์ ขอขอบคุณบทความจากบอบู สถานการณ์ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกณนาทีนี้ หนึ่ง ลิเวอร์พูลไล่มาเหลือหกแต้มแถมแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัด โดยในคืนวันพุธนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีดทำให้มีโอกาสบี้ติดเหลือแค่สามแต้มจากการลงเล่นยี่สิบหกนัดเท่ากัน สอง ฟอร์มการเล่นห้าเกมล่าสุดของทั้งสองทีม แมนซิตี้ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง ทำหล่นไปห้าแต้ม ลิเวอร์พูลชนะทั้งห้านัดกักตุนสิบห้าแต้มแบบเต็มๆ สาม อย่างไรก็ตาม ช่วงสุดสัปดาห์นี้เรือใบสีฟ้าจะได้ลงแข่งก่อนอีกครั้งในวันเสาร์ เนื่องจากหงส์แดงต้องทำศึกคาราบาวคัพนัดชิงชนะเลิศในวันอาทิตย์ แต่แมนซิตี้ต้องไปเยือนอริร่วมเมืองของลิเวอร์พูลที่กูดิสันพาร์ค สี่ เป๊ป กัวร์ดิโอลาให้สัมภาษณ์ถึงลิเวอร์พูลบ่อยครั้งทำนองว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวมาก แถมไม่ต่างจากแผลในตูด ผิดกับเจอร์เก้น คล็อปป์ที่ยืนยันว่าปัญหาของหงส์แดงไม่ได้อยู่ที่แมนซิตี้แต่อยู่ที่อาการบาดเจ็บของดิโก้ โชต้าต่างหาก ตีความได้ว่ากุนซือของทีมสีฟ้ากังวลเกี่ยวกับลิเวอร์พูลมากกว่ากุนซือของเดอะคล็อปที่ทำเหมือนไม่สนใจแมนซิตี้มากกว่าเรื่องของทีมตัวเอง ห้า ศึกอภิมหายุทธระหว่างแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลจะระเบิดขึ้นที่อีสต์แลนด์ในวันเสาร์ที่ เก้า เมษายน ซึ่งตอนนั้นไม่รู้เหมือนกันว่าระยะห่างจะเหลือกี่แต้ม แต่น่าจะเป็นการตัดสินชะตากันแบบไกลๆ หลังจากนั้นจะเหลืออีก หก เกม ขอความสงบสุขจงมีแก่ชาวโลกได้เถิด โจนาธานเดวิดกองหน้าตัวเก่งของลีลไม่ปัดโอกาสในการย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกหลังจากมีข่าวได้รับความสนใจจากทั้งอาร์เซนอลและลิเวอร์พูล กองหน้าทีมชาติแคนาดาวัย ยี่สิบสอง ปีกำลังมีฤดูกาลที่ดีหลังจากยิงในลีกเอิงไปแล้ว สิบสอง ประตู รวมถึงในแชมเปี้ยนลีกอีก สาม ตุงในรอบแบ่งกลุ่ม เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเอเย่นออกมาเผยว่าเดวิดเตรียมที่ย้ายออกจากทีมตราหมาในซัมเมอร์ที่ถึงนี้ โดยที่มีทีมอย่างอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลที่เคยเป็นข่าวพัวพัน พูดถึงอนาคตของตนเองเดวิดบอกกับเทเลฟุต เอเย่นเขาก็พูดตามที่เขาพูดนั่นแหละ ผมยังเหลือสัญญากับลิว เรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับผมคือจบฤดูกาลนี้ให้ดีที่สุด อะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นเราต้องรอดู พรีเมียร์ลีกมันน่าดึงดูดสำหรับทุกคนอยู่แล้ว มันเป็นลีกที่มีการแข่งขันสูงที่สุดในโลก เป็นลีกที่ดีมาก เขากล่าว บาร์เซโลนา ปารีสแซงต์แชร์กแมงและอินเตอร์มิลาน ก็ต่างตกเป็นข่าวกับเดวิดที่เหลือสัญญากับลิวถึงปี สองพันยี่สิบห้า แมนยูสี่ ลิเวอร์พูลหนึ่งล้วงลึกพรีเมียร์ลีกแต่ละตำแหน่งใครรับค่าเหนื่อยเยอะสุด เปิดชื่อนักเตะพรีเมียร์ลีกแต่ละตำแหน่งที่ฟันค่าจ้างมากสุด โดยคนที่เยอะที่สุดกดไปถึงสัปดาห์ละกว่า ห้าแสน ปอนด์เลยทีเดียว ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง กำลังจะเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้ว และในเวลานี้แมนเชสเตอร์ซิตี้นำเป็นจ่าฝูง ขณะที่ลิเวอร์พูลไล่ตามมาเหลือ หก คะแนน และแข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัด ในเวลานี้บรรดาสโมสรชั้นนำต่างมีแข้งระดับซุปเปอร์สตาร์หลายราย และหากเจาะลึกไปที่แต่ละตำแหน่ง นี่คือคนที่รับค่าเหนื่อยมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง ผู้รักษาประตูดาบิดเดเคอาจากแมนยูไนเต็ด ดาบิดเดเคอาผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนย้ายไปกับแมนยูไนเต็ดตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด และถูกยกให้เป็นนายทวารที่ยอดเยี่ยมที่สุดคนหนึ่งในพรีเมียร์ลีก นายดันวัย สามสิบเอ็ด ปีรับค่าเหนื่อยจากปีแสดงอยู่ที่สัปดาห์ละ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ มากสุดในตำแหน่งนี้ โดยโกที่รับรองลงมาก็คือเกป้าอาริซาบาลกาของเชลซีที่ได้ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ แบ็คขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนจากลิเวอร์พูล เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้ลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ โดยเฉพาะลูกแอสซิสต์ที่อันตราย อเล็กซานเดอร์โนเป็นแบ็คขวาในพรีเมียร์ลีกที่รับค่าเหนื่อยแพงสุด โดยได้จากหงส์แดงสัปดาห์ละ หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ เซนเตอร์แบ็กราฟาเอล วารานจากแมนยูไนเต็ด ราฟาเอล วารานปราการหลังทีมชาติฝรั่งเศสเพิ่งย้ายจากเรอัลมาดริดมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ และกลายเป็นเซนเตอร์แบ็กที่รับค่าเหนื่อยมากที่สุดทันที วารานรับสัปดาห์ละ สามแสนสี่หมื่น ปอนด์ ส่วนคนที่รับรองลงมาคือจอห์นสโตนของแมนซิตี้ได้สัปดาห์ละ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ แบ็กซ้ายเบนชิเวลจากเชลซี เบนชิเวลแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษทำผลงานเยี่ยมกับเลสเตอร์ซิตี้ก่อนจะได้ย้ายมาอยู่กับเชลซีในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ ดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีรับค่าเหนื่อยจากสิงห์บลูอยู่ที่สัปดาห์ละ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ปอนด์ กองกลางตัวรับเอ็นโกโลกองเต้จากเชลซี เอ็นโกโลกองเต้มิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสเป็นนักเตะอีกรายที่ทำผลงานเยี่ยมกับเลสเตอร์ก่อนย้ายมาอยู่กับเชลซีเมื่อปี สองพันสิบหก เวลานี้กองเต้รับค่าจ้างอยู่ที่สัปดาห์ละ สองแสนเก้าหมื่น ปอนด์ซึ่งถือว่าไม่แพงเลยหากเปรียบเทียบกับผลงานที่เขาแสดงออกมาในสนาม กองกลางตัวรุกเควิน เดอบรอยน์จากแมนซิตี้ หากจะนึกถึงกองกลางที่ยอดเยี่ยมที่สุดในพรีเมียร์ลีกยุคนี้เชื่อว่าแฟนบอลหลายรายคงต้องชี้ไปที่เควิน เดอบรอยน์ของแมนซิตี้ดาวเตะทีมชาติเบลเยียมได้รับค่าเหนื่อยจากเรือใบสีฟ้าอยู่ที่ สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์และยังเหลือสัญญาจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า ปีกขวาเจดอนซานโชจากแมนยูไนเต็ด เจดอนซานโชปีกขวาทีมชาติอังกฤษย้ายจากดอร์ทมุนด์มาอยู่กับแมนยูไนเต็ดช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วหลังทำผลงานยิงไป สามสิบแปด ประตู สี่สิบห้า แอสซิสต์จากการลงเล่นในบุนเดสลีกาหนึ่งร้อยสี่ นัด ซานโชได้ค่าเหนื่อยจากปีแสดงอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์และมีสัญญาจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก ปีกซ้ายราฮิมสเตอร์ลิงจากแมนซิตี้ ราฮิมสเตอร์ลิงปีกทีมชาติอังกฤษกลายเป็นนักเตะกำลังสำคัญของแมนซิตี้ตั้งแต่ย้ายจากลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบห้า สเตอร์ลิงได้ค่าเหนื่อยจากเรือใบสีฟ้าอยู่ที่ สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์และจะหมดสัญญาในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม กองหน้าตัวเป้าคริสเตียโนโรนัลโดจากแมนยูไนเต็ด คริสเตียโนโรนัลโดดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสสร้างความฮือฮาอย่างมากตอนที่อำลายูเวนตุสหวนกลับมาเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดในคำรบสองในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว ซี อาร์ เซเว่น รับค่าเหนื่อยจากปีแสดงถึงสัปดาห์ละ ห้าแสนหนึ่งหมื่น ปอนด์ทำให้ไม่ได้เป็นแค่กองหน้าที่รับเยอะที่สุดแต่ยังเป็นนักเตะที่ได้มากที่สุดในลีกอีกด้วย ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจสามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ